หมดปัญหาสายตายาวนะครับผมก็มีแว่นกันแดดเท่ๆใส่ได้นะครับใครที่มีปัญหาสายตายาวตามอายุนะครับมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดต้องยืดมือยืดแขนออกไปไกลๆไม่ทราบสายตายาวตัวเองนะครับคอมเมนต์อายุไว้ได้เลยครับ แว่นรุ่นนี้นะครับเป็นแว่นสายตายาว Progressive Lens นะครับตัวนี้เลนส์ทำสีจะเป็นสีชานะครับตัวนี้จะเป็นสีชา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมาะมากเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาสายตายาวนะครับแล้วอยากได้แว่นกันแดดแว่นกรองแสงที่ใส่ในร่มได้ใส่ออกแดดได้ใส่ขับรถได้นะครับตัวนี้นะครับผม ตัวเลนส์ของเขานะครับจะเคลือบสีตัวนี้จะช่วยลดแสงที่เข้าดวงตานะครับลดการแพ้แสงแสบตาใครที่มีอาการแพ้แสงจ้านะครับผมแนะนำเลยนะครับผมอยู่ในร่มก็สามารถใส่ได้นะครับตัวนี้ กรอบแว่นตานะครับผมความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของกรอบแว่นตานะครับโดยทั่วไปทรง aviator หรือว่าทรงตี๋ใหญ่เนี่ยนะครับผมจะเป็นโลหะธรรมดาแต่ตัวนี้กรอบแว่นตาเป็นวัสดุ Titanium ผมยืดหยุ่นให้ดูยืดหยุ่นนะครับเบาใส่สบายไม่เป็นสนิมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเป็นทรง aviator หรือว่าทรงตี๋ใหญ่เรียกได้เลยนะครับตัวนี้การดีไซน์ออกแบบของทรงนี้เนี่ยมันเป็นทรงที่ยอดฮิตตลอดกาลอยู่แล้วนะครับ งานออกแบบดีไซน์ของทรงนี้นะครับมันจะเข้ารูปในส่วนของเบ้าตาเราพอดีเลยนะครับผมมันจะลดมันจะช่วยเรื่องเสริมบุคลิกให้กับผู้สวมใส่ดูเท่ดูคลาสสิกนะครับตัวนี้ประกอบกับในส่วนของกรอบวัสดุ Titanium ด้วยเสริมความหรูเข้าไปอีกนะครับ ถ้าสนใจแว่นรุ่นนี้นะครับพิมพ์สนใจใต้โพสต์ได้เลยนะครับผมร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์นะครับมีหน้าร้านให้บริการหรือกดจิ้มสั่งซื้อในตะกร้าได้นะครับผมเดี๋ยวผมติดตะกร้าไว้ให้นะครับร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์มีหน้าร้านให้บริการนะครับตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นรอรับได้เลยอยากได้แว่นเท่ๆรีบเลยนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดครับ